ใส่วันนี้ฝ่ายเหลืองกับฝ่ายแดงตะตีกันจริงๆ ถีบซ้ายแล้วครับ โอ้โห ถีบจนขนลุกขนพองเลย ถีบสมหวังกระเด็นไปติดรถเลย เฮ้ย สมหวัง จะขโมยรถเขานะลูก กำลังจะมองหาคู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้ก็นอนตายแอแล้วนะครับ ไปแล้วครับ ลิงน้อยครับ คืนอีกแล้ว โอ้โห ได้วิวจริงๆ ได้วิวจริงๆ เฮ้ย